ยังไงให้เหมือนโดนรวบเรา
โอ้ยผมอยู่แล้วครับคือจริงๆเนี่ยเราเนี่ยเวลาแบบผมขับรถผ่านด่านเนี่ย ขับรถผ่านด่านตำรวจเนี่ยเราจะโดนตำรวจโบกอยู่เรื่อย จนเปิดกระจกลงมาเนี่ยก็ตำรวจก็จะแบบ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยโจอี้นี่หว่าอ๋อผมบอกผมไม่ได้ดื่มครับผมไม่ดื่มตลอดครับผมแบบจะเป็นคนแบบมีพิรุธตลอดขวัญใจตำรวจ
วันนั้นนะเพราะว่า
แล้วทีเนี้ยมันก็จะมีบ่อยๆว่า จะมีบ่อยๆว่าแฟนคลับมีเป็นตำรวจอะไรแบบนี้ครับ
อ่า
พี่ๆเขามาขอถ่ายรูปอะไรแบบนี้เราด้วยความที่ลุกเวลาผมขึ้นบนเวทีผมจะใส่เสื้อยืดกางเกงยีน
ชิว
ไม่ได้แต่งหน้าไม่ได้ทำผมอะไรเลยก็เอาตรง ผมขอถ่ายรูปพี่ๆลงไอจีหน่อยนะผมก็บอกพี่ๆเขาก็พอถ่ายเท่านั้นแหละ พอดูอีกทีเอ๊ะทำไมมันไม่เหมือนเราถ่าย
ๆเหมือนโดนรวบ
รูปวะเหมือนโดนรวบวะอะไรแบบนี้ครับมันก็ออกมามันก็ฮากันไปครับ
ตกตก
ตอนที่เราคิดไหมว่ามันจะเป็นมีมว่าคนพูดถึงว่าอ้าวแบบประเด็นเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ย
ผม ก็จริงๆก็แบบประมาณแบบว่าผมก็อยากเกรียนด้วยอยากลงแบบเกรียนๆว่าแบบเนี้ยสมมติถ้าสภาพโจอี้ภูวศิลป์นี่ได้ยินถ่ายคู่กับตำรวจมันก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคนก็เดาออกว่ามันจะเป็นอย่างนี้
อ่า feedback จากคอมเมนต์หลายคนก็เข้ามาบางคนแบบแซวเยอะมากอ่ะทั้งพี่เราด้วย
ใช่ครับ อุ้ยคือถ้าไม่มีพี่แบงค์รัฐวิทย์อยู่ข้างหลังที่ยิ้มมาคือผมโดนรวบเลยนะถ้ายืนไขว้หลังอย่างนี้ก็คือคนโดนรวบอ่ะ
อ่า มันเหมือนเลยใช่ไหม เออ
เก่งครับผมพอเจอตำรวจอะไรเก่งทุกทีเพราะเมื่อก่อนนี่ขวัญใจด่านตรวจของจริงครับ
อ๋อ
เป็นเพราะว่าหน้าตาเรา
เป็นเพราะ
ด้วยบุคลิกหรือเปล่า
เป็น รูปร่างหน้าตาเมื่อก่อนนี่แบบผอมอะไรแบบนี้ ไปที่ไหนเนี่ยตำรวจก็จะโบกตลอด
มันก็จะ
ที่ตำรวจเดินเข้ามาหาตอนนั้นคิดอะไรอยู่
ทีแรกเขาก็เดินมาเฮ้ยเราทำอะไรผิดหรือเปล่าวะก็คิดอยู่ก็เขาบอกว่าแฟนผมชอบมากเลยก็ขอถ่ายรูปพี่เขาได้เลยครับพี่ได้เลยครับขอถ่ายเสร็จผมขอถ่ายรูปพี่ด้วยนะครับ
อ่า
เอาถ่ายปุ๊บผมก็เอาลง IG เลย
คอมเมนต์ในโซเชียลไงบางหลายคนก็บอกว่าเอ้ยเกิดเหมือนมันมีหลายด้านมากบางคนก็บอกตกใจมาก
ในโซเชียล ตกใจบางคนก็ตกใจ
โดนคดีอะไรหรอ
นี่งงมากเลยแบบบางคนก็เมนอุ้ยถ้าเห็นนะแวบแรกนะถ้าไม่เห็นคนข้างหลังนะนึกโดนจับจริงๆนะแล้วผมก็เนี่ยแหละแล้วที่ฮากว่านั้นอีกคือผมถอดถุงเท้าออก
อ่า อ่า
แล้วอีกข้างไม่ได้ถอดรีบเข้าเส้นก็ผมถอดข้างที่ผมเจ็บเท้าออก
อ่า
ผมจะใส่สองข้างถอดที่ข้างที่เจ็บเท้าออก ก็ลืมถอดอีกข้างซ้ายนึกว่าถอดหมดแล้วก็ยืนก็ไปเซเว่นแล้วใส่ถุงเท้าข้างในคนก็แซวกันสนุกก็ผมว่าน่าจะเป็นอะไรที่มันได้รอยยิ้มไปครับ
เออ
ต่อไปต้องปรับลุคหรือว่าต้องเปลี่ยนท่าโพสไหมคะ
เออ
ก็น่าจะไม่ครับเพราะวันนั้นด้วยแหละผมอะช่วงที่ขาพลิกอะผมไม่ได้อาบน้ำไปโชว์เลย
อ่า อ๋อ
คือใช้ชีวิตทั้งวัน
เออ
แล้วก็
มันก็เลยดูโทรมไปหน่อย
มันไม่ใช่อาบน้ำแล้วมันก็จะดูโทรมไปหน่อย
เออรอบหน้ามาถ่ายรูปกับชูสองนิ้วไง
โอ้ยเวลาพวกแบบพี่ๆที่เป็นตำรวจเจ้าหน้าที่ผมจะเก่ง
เก่งใจ
อัตโนมัติพี่แบบเว้ยผม แค่ผมขับไปผ่าเจอด่านล่าสุดที่ผ่านมาหลายเดือนที่ผ่านมาเจอด่านเปิดบุดื่มมาหรือเปล่าผมไม่ได้ดื่มครับไม่ได้ดื่มเอ้าโจอี้ ผมเรียกผมลง ผมไม่ได้ดื่มนะครับผมไม่ได้ดื่ม ไปถ่ายรูปผมก็
แต่เราหลุกหลิกไปก่อน
ลูกลิกนี้พิรุธก่อนนะครับก็ผมยังเป็นคนอย่างนี้ครับก็แบบมีพิรุธ
เออ
ตัวเองคิดว่าแฟนของตำรวจคนนั้นนะคะที่ว่าเอารูปไปให้ดูอ่ะเขาจะบอกแฟนเขาว่าอะไรอ่ะ
ที่ ก็บอกอ๋อได้ผู้ต้องหามาจากไหนครับเนี่ยไม่บอก
เออ
ก็ไม่พลาดเข้ามาแซว
พี่ชายเรา
พี่ป๊อปเขาก็แซวเรียกผมอ่ะชอบไปบ้านเขาแล้วก็ไปขโมยไอ้ ยังวะเขาเอิ้นยังวะไอ้กระถิน
กฐินยอดกฐิน
ยอดกระถิน ขโมยยอดกระถินข้างบ้านที่อยู่บ้านพี่ป๊อปตลอดขโมยไปเด็ดอยู่แถวนั้นเขาแบบพี่ป๊อปเขาก็แซว
เออ
แล้วพี่ป๊อปแซวว่าอะไรบ้างเนี่ย
เขาก็สามารถก็แซวว่าเนี่ยข้อหาแบบไอ้ปีนรั้วไปขโมยชะอมหรือเปล่าอะไรเพราะเวลาผมแบบไปหาพี่ป๊อปผมชอบแบบไป
อ่า ติดมีติดไม้ติดมือกลับมา
ติดไม้ติดมือขนาดแบบบ้านเก่าพี่ป๊อปผมยังแบบไม่ได้เข้าหน้าประตูเลยผมเข้าปีนเข้า
เอออ่ะพูดถึงพี่ป๊อปแล้วมีอีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
พี่ป๊อปเขาบอกว่าเขาฝากโครงการฝากแม่ไว้กับเราพาเที่ยว
อ๋อ โอ้ย
ว่าแม่เหนื่อย
นี่คือป๊อปน่ายังไม่รู้ด้วยนะผมเล่าให้ฟังคือผมเข้าไปมันเป็นเมืองเก่าอยู่ที่ญี่ปุ่นผมก็เดินพาแม่ไปพาแม่พี่ป๊อปไปกับแม่ผมเนี่ย3 คนเดินไปเดินไปก็ข้ามสะพานไปปุ๊บ มันออกนอกแมปแล้วเดินไปไกลแล้ว ทัวร์เขาโทรมาถามนี่อยู่ไหนแบบอะไรเนี่ยรีบกลับมาทัวร์อะไรเนี่ยไกลจากทัวร์มากผมแบบ เฮ้ยเราต้องยื่นไปทางไหนยืนตั้งนานแบบพาแม่พี่ป๊อปหลง
เขาบอกว่าเหมือนตอนแรกจะฝากเราแต่เขากลับว่าต้องเอาแม่ไปฝาก
ใช่ ใช่ผมกลายเป็นผมเองไปฝากแม่ <laughs> แล้วแม่ก็บอกว่าโจอี้เนี่ยมันแก้แค้นหรือเปล่าเนี่ยมันโดนพี่ป๊อปแก้แค้นแม่หรือเปล่าเนี่ยอะไรนะ
เราไปทำตัวอะไรให้แม่รู้สึกเป็นภาระหรือเปล่า
<laughs> ก็น่าจะใช่ครับก็เลยบอกว่าแม่ ถ้าแม่มากับผม2 คนที่ญี่ปุ่นเนี่ยผมพาแม่หลงที่ญี่ปุ่นแน่เลยเนี่ยก็
นี่
คุยกับแม่พี่ป๊อปอะครับก็แม่ก็หัวเราะกันไป
แบบนี้รอบหน้าจะกล้าฝากไหมคะพี่ป๊อป
ต้องฝากกับพี่ป๊อปดุลยพินิจของพี่ป๊อปแล้วแหละว่าแต่ว่าครั้งหน้าผมน่าจะแบบ ก็น่าจะไปกับไกด์อีกเพราะว่าถ้าผมไปเองเนี่ยคือ
เออ
น่าจะไม่เจอผมเนี่ยผมจะหลงทุกนึง
เพราะพี่ป๊อปเขาบอกจริงๆแม่เขามีแผนจะไปอีก
นะครับ
จะเดินทางเที่ยวอีกอะไรเงี้ยเขาก็เลยกำลังชั่งใจอยู่ว่าจะฝากเราดีไหม
เที่ยวอีก ก็สามารถฝากได้ครับกลายเป็นว่าผมเป็นภาระแม่แทน
อ่ะเรื่องหนึ่งเรื่องเจ็บขานิดนึงเนาะเห็นบอกว่าบาดเจ็บนิดหน่อยอะไรเงี้ย
โอ้นิดหน่อยครับคือจริงๆโอ้ยมันเจ็บคือผมก็แอบแบบเซ็งมากเพราะว่าเราก็เตะมาทั้งเดือน 3-4 เดือนไม่เป็นอะไรมาเป็นวันเดียวคือเป็นท่าที่เราไม่ค่อยได้ใช้ด้วยเตะบอลนะครับแล้วท่าไปคือผมตัดเข้าจะเลี้ยงไปยิงผมไม่ได้เลี้ยงด้วยมันก็เลยพลิกลงเลยป่วยลง
อ๋อ ป่วยลงป่วยลง
เอ็นลงเอ็นลง
เอ็นเอ็นอ๋อเอ็น
เออ มัน
แปลหน่อยลูก <laughs> เอ็นก็คือเอ็นล้มลงไปอย่าง
แปลด้วยนะแปลด้วยนะ
ล้มลงไปเอ็นมันพลิกดังก๊อกเลย
เงี้ย
เออเล่นท่ายาก
ผม ท่ายากขาหลุดโบกแบบ พี่ลำเพลินนี่เดินมาโจอี้ขาหลุดโบกหรือเปล่าเนี่ยแบบ
แปลด้วยแปลด้วย
พี่เพลินแบบขามันหลุดมัน
ขาพลิก
ขาพลิก
อ่า
ขาหลุดโบกใช่ครับใช่ครับ
เออแล้วแบบนี้อาการตอนมันขนาดขนาดไหนหรือว่ามันเส้นมันเอ็นมันพลิกหรือมัน
ไม่มีครับ เหมือนวันนั้นไปหาหมอแล้วหมอบอกว่าไม่เป็นไรมากครับเนื้อฉีกอะไรแบบนี้ก็ผมก็ดีใจ
จะเป็นอะไรวะคำว่าฉีดนี่เป็นนะ
เอ็น
เออ
เหรอครับ
เออถ้า อันตรายอยู่นะ
ก็มาวันนี้วันที่สี่ก็ดีขึ้นเดินได้ครับวันแรก เจ็บอยู่วันแรกลงน้ำหนักไม่ได้เลยเพราะว่ามันเจ็บ ผมได้ปีนขึ้นบ้านตัวเองปีนบันไดอ่ะค่อยๆกระดึบกระดึบไป
เอาปีนอีกแล้ว
ใช่ครับแบบเหมือนค่อยๆเอาตูดตูดตูดขึ้นอ่ะ
ไถไถ
ไถตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
หมอบอกไหมว่ากี่วันหาย
หมอบอกว่า
หมดแล้วหมดแล้วคำถามสุดท้ายแล้วค่ะ
หมอบอกถ้าระบมผมว่าน่าจะอาทิตย์เดียวอ่ะการระบมนะ
แล้วเวลาไปร้องเพลง
ผมก็เท่านี้ก็
ก็ออกสเต็ปไม่ได้
เอา step ประมาณได้แค่ซีกซ้าย
เออ เออ
ซีกขวา
มันยังไม่ต้องถึงขั้นต้อง cancel งาน
ยังไม่ถึงขั้นนั้นเพราะว่าสบายครับแบบ ยิ่งวันนี้ก็สบายเพราะว่าเดินได้แล้วอย่างที่เห็นก็เดินได้คล่องกว่าเดิมก็น่าจะลงน้ำหนักเวลายืนเล่นพิณแล้วก็เล่นกับพี่ๆแบบได้นะครับผมว่าน่าจะได้เลยครับสบายมาก
เข็ดไหมเตะบอลอะไม่
ไม่เข็ดครับ นี่ก็ พี่ลำเพลินนี่ก็ทักมาชวนอีกเนี่ยหายหรือยังใครแหน่หรือยังผมก็ยังไม่หายยังแหลนไม่ได้ครับเพราะ
ยังวิ่งไม่ได้
ยังวิ่งไม่ได้ครับเพราะแบบมันยังพลิกอยู่เดี๋ยวอีกสัก2 อาทิตย์น่าจะได้เจอกัน
เอาอีกข้างหนึ่งไหมอีกข้างหนึ่งไหม
โอ้ยอย่าเลยครับครั้งนี้คือผมขอแบบ จะ safe จะไม่แบบไม่โดดไม่อันนี้แล้วไม่ทำท่ายาก เพราะว่าแบบ เป็นบทเรียนแล้วฮะ ก็มีแฟนๆมาเป็นห่วงใยก็ขอบคุณมากครับ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่นายตะเทนทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ